จากเรื่องคลั่งชาติตบเด็กสังคมป่วยคราวนี้
สภา
มาดูนาทีกรีดเลือดกลางรัฐสภาเมื่อวาน
นี่ถือเป็นครั้งแรกใช่ไหม
น่าจะครั้งแรก
รัฐสภาไทยที่มีการกรีดเลือดเสียเลือดเสียเนื้อกันเนี่ย
น่าจะครั้งแรก น่าจะครั้งแรกนี่พูดกันเล่นๆนะเขาเปิดประชุมรัฐสภาวิสามัญใช่ไหมครับ
ว่า 2 วันไง26 27
26 27 จันทร์อังคารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เขาตั้งคำถามกันขึ้นเขาปุจฉากันขึ้นมาว่า2 วันรัฐสภาได้อะไร
เดี๋ยวเราจะพยายามหาคำตอบให้นะวันนี้
คำตอบก็คือ ได้ครับได้เลือด เมื่อวานเขากรีดเลือดกันกลางรัฐสภาเหตุเกิด
อ๋ออันนี้ได้แน่ ใกล้ๆ6 โมงเย็นอีกละ
ขณะนั้นน่าจะ
18:45 18 ไอ้17:45 17:50
5 โมง50 5โมง55ประมาณนั้น5โมง50 5โมง55 ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
คุณวิสารเตชะธีราวัฒน์สสเชียงรายพรรคเพื่อไทย
ใช่แล้ว
ก็ลุกขึ้นอภิปรายลุงตู่
จังหวะที่ได้ลุกขึ้นอภิปรายก็ดำเนินการอภิปราย
ผ่านไปเพียงแค่อึดใจเดียวเท่านั้นเอง
หลังจากอภิปรายเสร็จระบายพูดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากจะสื่อสารออกไปปุ๊บ
กรีดเลือด
มีการขออนุญาตก่อนนะขออนุญาตท่านประธานชวนในการที่จะกรีดเลือดด้วย
ย้อนคลิปนาทีกรีดเลือดกันอีกสักครั้งสิครับ
ไปดูเลยค่ะ
ว่าสิ่งที่ผมจะเรียกร้องวันนี้อาจจะ ผิดข้อบังคับสภา แต่ผม ต้องทำครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตกรีดเลือดให้ประยุทธ์เห็นนะครับว่าผมตั้งใจจริงๆและขออนุญาตท่านประธานว่าขอให้เป็นตัวอย่างสุดท้ายและอย่าให้มีอีกนะครับ3 แผลเอาไปเลยครับขออนุญาตนะครับท่านประยุทธ์ท่านต้องจะเป็นทรราชหรือจะเป็นวีรบุรุษครับ
วิสารครับไม่อนุญาตให้กรีดเลือดนะครับ
กรีดไปแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ครับ ครับครับ
ต่อไปปิรวิทย์2 นาทีนะครับ
ครับเห็นสสหญิงที่นั่งอยู่ข้างๆไหมครับ
ค่ะ
เบือหน้าหนีเลย
ใช่ค่ะเป็นสสหนองคายนะคะสสชนกจันทาทองนะคะคือแบบพอบอกว่าจะกรีดถือมีดขึ้นมาปุ๊บเธอก็เบือนหน้าเลยเพราะไม่อยากเห็น
ครั้งแรกก็คิดไม่ถึงว่าจะทำกันถึงขนาดนั้นไง แต่พอกรีดครั้งที่หนึ่งเบือหน้าหนีเลย
ค่ะ ไม่คิดว่าจะมีภาพแบบนี้เกิดขึ้นนะในรัฐสภาไทย
หลังจากนั้นนะครับ
ท่านประธานครับ
หลังจากนั้นนะครับ
ผมขออนุญาตกรีดเลือดให้ประยุทธ์เห็นนะครับว่าผมตั้งใจจริงๆ
ก็มีการนำตัวคุณวิสารขึ้นรถฉุกเฉิน
และขออนุญาตท่านประธานว่า
ค่ะ ไปวชิระ
พาไปโรงพยาบาลวชิระ
ที่ใกล้ที่สุดก็ไปทำแผลทำอะไรเรียบร้อยทำแผลเสร็จก็ยังกลับมาต่อนะ
ปรากฏว่าเย็บกี่เข็มฮะ
9
9 เข็มก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ
ใช่ค่ะมัน3 กี่ดีดอะ
กรี ด
แขน
บนข้อมือใช่ไหม
แขนเลยวันนี้เลย
เหนือข้อมือนิดหน่อย
ใช่แขนเลยแขนด้านใน
ช่วงระหว่างข้อศอกกับข้อมือ
ใช่
กรีดลงไปเห็น3 ครั้งนะครับ
เขาบอกว่าแผลที่3เนี่ยน่าจะลึกที่สุดแผลแรกยังไม่เท่าไหร่แผล2ก็ลึกหน่อยแผลที่3เนี่ยจะลึก
แผลที่ 3นี่อารมณ์มัน สูงสุดแล้วล่ะก็เลยกระชาก
มันลงไปแล้ว รวม 9 เข็มนะคะมีการเย็บนะคะ
แรงๆนะครับ รวม9 เข็มนะฮะแผลที่3นี่จะหนักที่จริงนะมันมีภาพนิ่ง ที่จริงมันมีภาพนิ่ง
ที่เห็นแผลด้วย
ที่เห็นแผล3แผลเลย
สามรอยสามแถว
แล้วก็รอยที่3นี่สุดๆเลยแต่ไม่เป็นไรถ้าเตรียมไม่ทันไม่เป็นไรนะฮะ ไม่เป็นไรฮะแต่ผมเห็นภาพนิ่งแล้วที่จริงในไลน์กลุ่มของเราก็มีนะ
มีภาพเห็นแล้วก็เสียวนิดนึงไม่อยากเห็นแผลเหมือนกัน
โอ้โหผมเห็นแล้วสยอง ไอ้ภาพนิ่งผมเห็นแล้วสยอง
จริง
อ้าวแล้วครับ
นี
นี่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 เลยนี่เลย
่ขอเบลอ ขอบคุณทีมงานเบลอเล็กน้อยไป
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณฮะ
เบลอจะได้ไม่ตกกระจายกันนะคะ
ขอบพระคุณฮะ ขอบพระคุณฮะขอบพระคุณฮะเห็นนะฮะเห็นนะฮะที่จริงมัน3รอยนะแต่รอยที่3เนี่ย ดูจากลักษณะปากแผลก็น่าจะลึกที่สุดแล้วล่ะ
รอยข้างบนนะ เห็นสองรอยลึกๆไหม
โอ้ สุดยอดเลย
ค่ะ